สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับในเมนูต้มหอยพี่น้องต้มหอยโข่งครับจิ้มแจ่วซีฟู้ดพี่น้องโอ้ยซีฟู้ดรสเด็ด
จิ้มแจ่วซีฟู้ดรสเด็ด
แกมผักหมักแตงแน่ครับเบิ่งแจ่วเฮา พิเศษแจ่วเพิ่นว่ามื้อนี้
แดงๆเลย
แซ่บๆระเบิดจิ้มเป็นอยู่บ่
กินเป็น
โอ้ยลมหนาวกำลังสิเซาครับ ตัวใหญ่หัวใหญ่ครับเป็นหอยขัวนะครับ หัวใหญ่หัวเต็ม หอยขัวสามารถอยู่ได้เป็นปีพี่น้องเอ้ยขัวพึ่งไว้ครับ
ก็สิเลือกอันนี้
หอยปากกว้าง ล้างทำความสะอาดแล้วมาต้มครับ
แล้วก็
ต้มพอดีฝาเปิดครับ แล้วก็เอามากินครับพี่น้องท่านใดสนใจ ใต้คอมเมนต์พอดำมากครับ
เดี๋ยวพอดำจัดส่งให้
แมนหัวหอยหวานๆเลย
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย น่าจะหนีกันบ่าวหัวใหญ่แน่นอน อุ้ย เกือบดีด พี่น้อง กันบ่าวตายเด้ กันบ่าวตายเด้
คือว่า โลนึงครับนี่ หน่วยใหญ่ ใหญ่กว่าเหรียญ10เล็กน้อยพี่น้อง หัวเรื่องเหลืองครับ หอยขัว มีบางคนมาเกินว่าหอยจำศีลหอยเข้าง่ายครับเอิ้นบ่คือกันนะครับ
อุ้ยหอนๆเลย กำลังอุ่นพอดี อุ้ย เมื่อกี้มันปล่อยน้ำมา แม่นบ่
งาม เก่งเนาะจิ้มหอยเองก็เป็น กินกันเป็นแต่แซ่บพี่น้องว่า ของมันแซ่บครับบ่ต้องบอกคนนะ มันหวานนะครับ พี่น้องผู้บ่เคยกิน อยากลองซิมเบิ่งราคาย่อมเยาครับ จัดส่งให้พี่น้องเฮา ทั่วประเทศครับ กระดำจิ้มแจ่วเลยเป็นตาแซ่บ บางคนครับต้มแล้วเพิ่นยังบ่พอเพิ่นเอามาย่างอีกรอบหนึ่งพุ่นน่ะเพิ่มความหอมครับ
ได้บ่
ได้ จิ้มได้ปะ หัวใหญ่แท้ <laughs> หัวขวัญคือ
หัวคันคือ พยายามกันหัวคันคืออย่างอ่ะ
จักคืออย่างไรระเบิดหัวคัน เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อิหยัง
หอย
หอย
จิ้มแจ่วรสเด็ดไปบางคนพี่น้องเพิ่นก็ตำครับ ตำบักพริกสดเฮ็ดแจ่วมะนาวครับแซ่บคือกัน
ถ้าไว้เฮ็ดเอง แม่นบ่
ดูไป
กันมักตัวนี้
ความแซ่บสิให้พี่น้องเฮาจักโลครับมัน
ล้านเลย กันมักเตรียมไหม
เป็นตาสิได้ขายอยู่บ่ฮะ พี่น้องที่อยากกินนำอยู่บ่ถามเพิ่นดู
น่าสิน่ากินนะ สี่หน่วยอะ ได้กินสี่หน่วยอะ
กินต้มหอยฉลองทรงผมใหม่ครับ
ปลาดำซ้ำเนี่ย
พ่อดำก็ได้ทรงผมใหม่ พ่อดำเบิดหาหน่วยล่ะ
ใช่
พุ่นน่ะ หัวเรื่องเป็นตาแซ่บ
กันบดจีนหน่วย กินน้ำกัน
กินนำกันหมุนครับหมุน
ครับกันครับกัน
โลเดียวก็ส่งได้พี่น้องเอ้ยแต่คำว่าพี่น้องอยากคุ้มค่าครับ
ก็จุ่มบนเกลือ
ให้พี่น้องซื้อจัก2โล3โลครับเพราะว่าค่าส่งเพิ่นก็ส่ำเก่านะครับเนาะต่ำกว่า5กิโล1
ดังนี้
2 3
บ่จีนไง
พ่อดำเอาหัวใหญ่
ก็มักเลย
โอ้ยเบิ่งหัวนี่ ทั้งเหลืองทั้งใหญ่ครับ เอ้าหวานจ่วยๆเลยแหละครับนี่ เห็นบ่ หัวเหลืองใหญ่ๆ
อุ้ย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า
เหลืองกว่าอีก
โอ้เหลืองกว่าเอ้าซะ มันเข้ากันกับมักแตงครับ จักหวานมักแตงจักหวานหอยครับหวานได้กันนะ ยำกรุบๆ เลยเนาะระเบิดเนาะ เอา อยากซิมเบิ่ง สั่งครับ พิมพ์คำว่าสนใจครับ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อดำเลาะตอบครับ พ่อดำหรือแม่นกแหละสิตอบมื้อนี้ ตอนนี้หอยเฮามีอยู่ประมาณจัก 30 โลเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องสั่งซื้อมื้อแลงนี่ครับ มื้ออื่นพ่อดำสิไปส่งของให้ครับ บ่มีการโกงกันนะครับ
กินน้ำแก้เผ็ด
สู้พ่อดำได้บ่บัดนี้
อันนี้แบบแซ่บ
แม่น หัวเต็มจุลูอยู่ครับ
เฮ้
พี่น้องหลายคนเพิ่นก็เอิ้นหอยโข่ง บางคนเพิ่นก็หอยขี้กระต่าย ทางบ้านพ่อดำแหละครับ ความจริงแล้วทางบ้านพ่อดำเพิ่นเอิ้นว่าหอยปากกว้างนะพี่น้องเอ้ย ปากมันกว้างนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนครับ บางภาษาก็บ่คือกัน บางบ่อนก็เว้าคือกัน คือพี่น้องทางภาคกลางเพิ่นว่า บางเทื่อก็ฟังพ่อดำเว้าบ่รู้เรื่องเพิ่นว่า กินหมากแตงซื่อๆ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ หอยรุ่นนี้บ่เหนียวครับ เพราะว่าพอดีกิน พ่อดำว่า ปุ่มแจ่วซีฟู้ดรสเด็ด เฮ้ย น้องเลย
กินน้ำแก้เผ็ด
ระเบิดเผ็ด ทางระเบิดก็ยังหลายครับ ตัวใหญ่พ่อดำจอง
นี่ จนกินเบิดหลายหน่วยแล้ว
พี่น้องบางคนว่าเป็นหยังคือบ่ไส้มันออกนำ มันบ่ค่อยออกมานำเลยครับ ไส้มันนี่ ไส้หรือว่าขี้มันเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันสิออกมาแต่หัวนั่นนี่ครับ
เพราะว่า
พี่น้องว่าต้มสุกบ่ บ่ครับ เวลาจี่มันสิออกมาแต่แนวนี้ อย่าไห้ติล่ะ เผ็ดจนนั่งไห้ก็มี <laughs> บ่ได้บังคับกินนี่แหละ เจ้าของอยากกินเองเว้ย อีกคนหนึ่ง พ่อดำก็สิอิ่มละ
กันขอสองหน่วย อีกสองหน่วย
ช่วงนี้ครับเป็นหน่อไม้ครับ
พ่อดำ ขายดี กันขออีกสองหน่วย
หน่อไม้บ่แม่นหน่อครับ เป็นแหนง แหนงน้อยส่ำนิ้วก้อย ส่ำนิ้วชี้นะครับ
กันมีหกอะ
บ่ เอาเลย
กินแล้ว
ผู้ใดอยากเอาไปลองชิมเบิ่งครับ ใต้คอมเมนต์พ่อดำมา หรือว่าไข่มดแดงก็มีครับ เป็นทางเขียดขาคำก็มี แต่เขียดขาคำอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ย
มดแดงจิ๋ว
หืม
มดแดงจิ๋ว มันดีกว่า มัก
อิ่ม พ่อดำอิ่มแล้ว
อันนี้กันกะสิอิ่มอะ
พ่อดำกะสิขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สู่คู่สู่คนที่ซอยอุดหนุนพ่อดำ ซื้อหน่อไม้แหน่ แคบหมูแหน่
เฮ้ย ลืมจิ้มแจ่ว
ไข่มดแดงแหน่ แล้วก็เป็นอาหารป่าตามฤดูกาล พี่น้องต้องการหยังครับ ทักเข้ามาในเพจพ่อดำไว้ พิมพ์คำว่าสนใจ คือว่าสนใจหอย ก็พิมพ์เข้าไว้ครับ เดี๋ยวพ่อดำรอตอบก็สิส่งรายละเอียดมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คือหอยนี่คือกันครับนี่ พิมพ์ว่าสนใจหอยพ่อดำ <laughs> หอยพ่อดำ <laughs> พ่อดำบ่มีหอย <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ